ไม่ยับเรือไปกี้
อ่ะ
ยับเรือเหรอ
ทีนี้ยกมาประมาณสามปีแล้วคิดมันเคยมาห้าเลย ประมาณช่องช่องปีว่านี่ นี่ไอ้แป้นนี่มันปิดได้พอดีนี่ประมาณนี้
อืม
เนี่ยยกเนี่ย เนี่ย
อืม โอ้บาดใจแม่บ้านอ้าไม่อ้าไม่แม่บ้านยุ่งจังตรงนี้
เออพี่บอกว่าเที่ยวเลยแม่เขายุ่งแล้วก็เอาไปทอดปัดเขาอีกละ
เออ
เนี่ยซึ่งพอเราปิดสมบัติอย่างนี้อืมแบบนี้มันก็ไม่รู้ซึ่งเวลาเราปิดนี่นี่เราเอาเข้าเอาเอาโซนแบบนี้เลย
อืม อืม
ไม่มีใครรู้พอยกมาหลายปีแล้วยกมาจ้องปีแล้วคือยกมายกลังนี้ตลอด อืมแล้วปิดตั้งไว้
อืม
ซึ่งเรา
ไม่มีเลยมาแล้วแต่ตรงนี้โอเคแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่บอกบอกกันหนึ่งพ่อเดี๋ยวเกมเกมมันเม็ดแล้ว
อืม
อืม
โอเคโอเคกันไปแล้วกันนะ
โอเค